เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าทำไมคนไทยถึงเรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่งไปหาคำตอบกันครับ ก่อนจะไปชมตำนานของเราในวันนี้ฝากทุกท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวของความคลาสสิกและตำนานช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมว่าใครหลายคนก็คงเคยสงสัยเหมือนกันบ้างนะครับกับคำถามที่ว่าทำไมทำไมคนไทยถึงเรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่งทั้งๆที่ฝรั่งที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็น่าจะเป็นผลไม้ลูกสีเขียวใช่ไหมล่ะครับสรุปแล้วทั้งชาวต่างชาติและฝรั่งที่เป็นผลไม้เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรล่ะครับเรื่องนี้ผมขอพาทุกท่านย้อนกลับไปหลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกครับซึ่งเป็นมหาอำนาจของยุโรปในช่วงปลายศตวรรษที่ห้าซึ่งในตอนนั้นเนี่ยได้เกิดการก่อตั้งอาณาจักรของบรรดาชนชาติใหม่ๆขึ้นมามากมายครับและหนึ่งในนั้นก็คืออาณาจักรของกลุ่มอารยชนเชื้อสายเจอร์มานิกหรือที่เรียกแทนตัวเองสั้นๆว่าชาวแฟรงค์นั่นเองครับชาวแฟรงค์หรือกลุ่มคนเชื้อสายเจอร์มานิกเป็นกลุ่มคนที่พูดภาษาตระกูลเยอรมันโบราณซึ่งภาษานี้จะมีอยู่ด้วยกันหลายสำเนียงครับแต่สำหรับชาวแฟรงค์ส่วนใหญ่นั้นจะพูดภาษาในสำเนียงตะวันตกซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยภาษาสำเนียงนี้ก็ถูกพัฒนากลายมาเป็นภาษาอังกฤษและภาษาเยอรมันรวมไปถึงภาษาดัตช์เป็นต้นครับ จากนั้นตั้งแต่ศตวรรษที่หกเป็นต้นมาชาวแฟรงค์เนี่ยก็ได้เริ่มสร้างอาณาจักรของพวกเขาขึ้นมาครับและก็รุ่งเรืองถึงขีดสุดในช่วงศตวรรษที่แปดภายใต้การนำของกษัตริย์ชาร์ลมานซึ่งณตอนนั้นเนี่ยอาณาจักรของพวกเขาครอบคลุมดินแดนตั้งแต่ฝรั่งเศสไปจนถึงเยอรมันเลยทีเดียวและด้วยความยิ่งใหญ่นี้เองก็เลยทำให้บรรดาเชื้อชาติต่างๆบริเวณรอบๆทวีปยุโรปต่างเรียกชาวยุโรปผิวขาวในช่วงเวลานั้นว่าชาวแฟรงค์นั่นเองครับจากนั้นกาลเวลาผ่านไปจนถึงช่วงศตวรรษที่สิบเอ็ดได้เกิดสงครามศาสนาครั้งใหญ่ซึ่งก็คือสงครามครูเสดเป็นสงครามระหว่างชาวคริสต์และชาวมุสลิมเพื่อแย่งชิงนครศักดิ์สิทธิ์เยรูซาเล็มและสงครามนี้กินเวลายาวนานนับร้อยปีเลยทีเดียวครับและด้วยเหตุนี้ชาวมุสลิมนั้นก็เลยเรียกนักรบชาวคริสต์และชาวยุโรปผิวขาวว่าฟรอนยาจีตามภาษาอาหรับิกนั่นเองครับและเมื่อสงครามครูเสดสิ้นสุดลงชาวมุสลิมอาหรับเนี่ยก็เดินทางไปค้าขายยังดินแดนต่างๆซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้นำคำว่าฟรอนยาจีที่ใช้เรียกชาวยุโรปผิวขาวติดสอยห้อยตามไปยังดินแดนนั้นๆด้วยครับและเมื่อคำว่าฟรอนยาจีของชาวอาหรับได้เผยแพร่ไปทั่วแคว้นต่างๆมันก็ได้เกิดการผสมผสานทางภาษาแต่ละท้องถิ่นครับจนเป็นคำที่คนในแต่ละท้องที่ใช้เรียกชาวยุโรปผิวขาวมากมายหลากหลายภาษาซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าคำอ่านและสำเนียงของแต่ละภาษานั้นจะมีการสะกดและสำเนียงแตกต่างกันออกไปหากผมเนี่ยอ่านออกเสียงผิดไปก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับสำหรับภาษาเปอร์เซียจะใช้คำว่าฝรั่ง ภาษาฮินดูจะใช้คำว่าฟิรันจิ ภาษาเขมรใช้คำว่าบาลัง ภาษามาลายูจะใช้คำว่าเปรันจิ และสุดท้ายในภาษาไทยเราจะใช้คำว่าฝรั่ง ซึ่งสันนิษฐานว่าเพี้ยนมาจากคำว่าฝรั่งในภาษาเปอร์เซีย หรือบาลังในภาษาเขมร ซึ่งมีต้นตอมาจากชาวมุสลิมอาหรับที่ใช้เรียกชาวยุโรปผิวขาวว่าฟรอนยาจีนั่นเองครับเมื่อคำว่าฝรั่งของคนไทยถูกใช้เรียกแทนชาวต่างชาติ หรือคนยุโรปผิวขาวแล้ว ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นของชาวยุโรปผิวขาว คนไทยเนี่ยก็มักจะเรียกสิ่งนั้นว่าฝรั่งเช่นเดียวกันครับ อย่างเช่นหมากที่ชาวยุโรปชอบเคี้ยว เราก็จะเรียกกันว่าหมากฝรั่ง ผักชีใบเขียวที่มาจากยุโรปก็จะเรียกว่าผักชีฝรั่ง มันของชาวยุโรปเราก็จะเรียกว่ามันฝรั่ง และสุดท้ายผลไม้ลูกสีเขียวที่ชาวยุโรปนำเข้ามาจากโปรตุเกสแน่นอนแล้วครับว่าสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าฝรั่งนั่นเองครับ และนี่ก็คือที่มาว่าทำไมคนไทยถึงเรียกชาวต่างชาติว่าฝรั่งครับ ส่วนเพื่อนๆที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ